Priest Health รอบรู้สุขภาพสงฆ์
โรงพยาบาลสงฆ์ กรมการแพทย์ ร่วมกับ สปสช.และภาคีเครือข่าย จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคพระภิกษุและสามเณรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจคัดกรองสุขภาพและประเมินความเสี่ยงให้กับพระภิกษุสามเณรตามชุดสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า โดยมีพระสงฆ์สามเณรเข้ารับการตรวจคัดกรองทั้งสิ้น สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด รูปจาก ห้าสิบ วัด ซึ่งผลการตรวจคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์สามเณรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า ห้า อันดับแรกที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรค ได้แก่ มีภาวะอ้วน ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ไขมันในเลือดผิดปกติ ร้อยละ ห้าสิบจุดสี่เจ็ด ความดันโลหิตสูง ร้อยละ สิบเก้าจุดห้าหก และระดับน้ำตาลในเลือดสูง ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดสี่ พบว่ามีค่า พี เอส เอ สูงกว่าปกติ ร้อยละ หกจุดหนึ่งสาม และผลตรวจเลือดในอุจจาระ ร้อยละ สี่จุดเก้าห้า การตรวจคัดกรองภาวะซีด พบว่ามีภาวะโลหิตจาง ร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าเก้า และการตรวจการได้ยิน พบว่ามีภาวะสูญเสียการได้ยิน ร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองหก ผลการตรวจคัดกรองการเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด และพบปัญหาทางทันตกรรมในสัดส่วนที่สูง โดยมีภาวะฟันผุ ร้อยละ เก้าสิบสาม ภาวะเหงือกอักเสบ ร้อยละ เจ็ดสิบห้า และภาวะโรคปริทันต์ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังพบภาวะทุพโภชนาการในสามเณร ร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าเก้า ตามลำดับ และทางโรงพยาบาลสงฆ์ได้มีการส่งผลการตรวจสุขภาพให้กับพระภิกษุและสามเณรที่เข้ารับการตรวจผ่านทางแอปพลิเคชัน พี ไอ เอช Connect โดยพระภิกษุสามเณรกลุ่มที่เป็นโรคได้นิมนต์เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับกลุ่มเสี่ยงได้ถวายความรู้โดยทีมสหสาขาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและติดตามผลอย่างใกล้ชิดและมีการวางแผนโดยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายในการตรวจคัดกรองสุขภาพให้ครอบคลุมพระภิกษุสามเณรในเขตกรุงเทพมหานคร เพื่อให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่ดีและได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ